นะคะ ตัดอีกแล้วค่ะมันตัดอีกแล้วค่ะ พี่บ่นบอกว่าอยากนอนใช่ไหมคะ หนึ่งอ่ะเฮ้ย มันเป็นทางนี้ไม่บอก อ้าวมันก็ตันอยู่อย่างเดิมไม่ใช่หรอคะ กรงมันกรงมันคือกรง อะไรอ่ะตอนเดินนี่เสียวสันหลังแทบตาย เฮ้ เฮ้ อะไรอ่ะ ท่านจอมเบสคะช่วยหน่อย ไปถามพ่อดูสิใครคือพ่อล่ะ นี่เหรอ พ่อเธอหน้าตาเป็นแมวแล้วเธอเกิดมาเป็นคนได้ด้วย โอ้ยคุณป้าคะ โอ้ชิต เล่นอะไรได้บ้างไหม จะไปก็รีบไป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 กับพี่แล้วสบาย เอาเข้าไป ไม่ไหวจริง ดันอะไรไม่ได้เลยเลย ไปใครได้ก็บอกมานะคะในใต้คลิปอ่ะ มันมีทางแล้วไงอ่ะมีทางแล้วไงอ่ะมีไงอ่ะแล้วไงอ่ะ ใครที่ฉลาดก็บอกมาเลยนะคะ โอ้ยใครที่เคยเล่นก็บอกมาเลยนะคะ งงอ่ะงงไงมันเป็นเกมปริศนา เอ๊ะนี่มันจะกลายเป็นมังกร นะ พี่ไปยังคะ เอาพี่ง่วงพี่ก็ไปสิ พี่ก็ไป โอ้ หนังสือหนังสือ หนังสือไม่มีอะไรเลย โอ้ เฮ้ยทำไมเก้าอี้นี้ดันไม่ได้ โอ้ยพี่คะทำไมตาพี่เป็นอย่างนั้น ทำไมตาพี่มันเป็นรูปบวก พี่หรือพ่อนี่แหละจำไม่ได้ พี่หรือพ่อนี่แหละ นะ เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ยปวดนิ้ว หาทางไม่เจอสักที มีน้องคนหนึ่งบอกว่าพี่ครับปวดนิ้วแล้วทำไมไม่เล่นไม่หยุดเล่น มันอยากเล่น ไม่ อะไร เอา ดากอน ไปหามังกร ฉันรู้ อะไรอ่ะ มีแต่บ้านนี้ได้เท่านั้นที่เซฟ หลับ ฮะ ฮะเราได้อะไร เอ ไหนเลย ให้พี่หรือเปล่า ฮะ อย่างนี้ไม่บอกนี่ เอาไปให้คุณหญิงหรือเปล่า ไปให้คนธรรมดาหรือเปล่า โอ้ คนก็บ่นอย่างเดิมนะคะ พี่จ้า พี่จ้า หรือว่าเอาไปให้ใครทุกคนเลยดีกว่าไปให้ทุกคนเลยดีกว่า ไม่ใช่ห้องนี้เอ้ย คีย์บอร์ดได้พังนะวันนี้เนี่ยแหละ ไปให้ใครละเนี่ย โอ้ยโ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 ย แล้วมีไว้ทำมวย เอ้า ตบไม่รู้ตัวนะเนี่ย นะคะ ก็ ขอพอแค่นี้นะ พอแล้วอะ เอ้ยนะคะ ก็ สวัสดี นะคะ นี่จะจบคลิปกันแล้วนี่มาสวัสดีอีกหมื่นแป๊บนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วอย่าลืมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหน ก็ บอกใต้คลิปนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ นะคะ ก็ขอยืมใช้คำของลุงพี่เลยนะคะว่า เล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมนะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs>